ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ซึ่งเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวบาปบุญคุณโทษ นรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ อย่าเพิ่งสวดมนต์นะคะ ถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้ เราไม่ได้สวดมนต์เพื่อขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรืออ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราสวดมนต์เพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็คือพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เพื่อให้เกิดบุญขึ้นในใจนั่นเองของชาวพุทธ พระพุทธเจ้าสอนไว้ชัดเจนว่า ในชีวิตของเราไม่มีใครขีดเส้นชะตาให้กับเรา เราเป็นคนขีดเส้นกำหนดชะตาของตนเอง ซึ่งพระพุทธเจ้าสอนไว้ชัดเจนว่า การบูชา บุคคลที่ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุด ซึ่งที่เราบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่จะทำให้ชีวิตเรา เจริญรุ่งเรืองขึ้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวไว้ชัดเจนว่า สุขโข ปุญญัต สัตอุจจโร การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ บุญเป็นบ่อเกิดความสุขและความสำเร็จ ซึ่งบุญเกิดจากการกระทำของเราเองทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของเราเอง ซึ่งเราทำในสิ่งที่เราทำแล้วเกิดบุญ และ ผลบุญจะเป็นบ่อเกิดความสำเร็จ และดึงดูดสิ่งที่เป็นสิริมงคลทั้งหลาย ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาล แต่เกิดจากบุญที่เราทำเองต่างหาก แต่ชะตาชีวิตของเราขึ้นอยู่กับกระแสบุญและกระแสบาปในจิตใจของเราอีกที ถ้าช่วงไหน ใจเรากระแสบุญมากกว่ากระแสบาป ชีวิตของเราช่วงนั้นจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆ คนดีๆ โอกาสดีๆ เข้ามาได้ง่ายๆ ถ้าช่วงไหนจิตใจของเรากระแสบาปมากกว่ากระแสบุญ ชีวิตของเรา จะมีแต่สิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิต ให้เราต้องแก้ไขปัญหาให้ปวดหัว ไม่เว้นในแต่ละวัน เราก็ได้แต่สงสัย ทำให้ชีวิตเรามีแต่อุปสรรคเยอะจัง ทำไมชีวิตไม่เห็นดีเหมือนกับคนอื่นๆเลย เหมือนกับเรื่องจริง ที่บันทึกไว้ ในพระไตรปิฎกว่า มีพระภิกษุ3กลุ่ม ได้เจอกับเรื่องราวสุดประหลาด ซึ่งพระภิกษุกลุ่มแรก ได้นิมนต์ให้ไปฉันในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เมื่อไปถึงชาวบ้านก็ก่อไฟทำกับข้าว หุงต้ม ทำอาหารถวายพระ ในยุคนั้น เขาจะใช้ฟางทำเป็นห่วง เพื่อรองก้นหม้อ แล้วฟางที่รองก้นหม้อ เกิดติดไฟลุกไหม้ ห่วงไฟนั้นลอยขึ้นไปบนอากาศ ขณะนั้น มีอีกาตัวหนึ่งบินมา หัวของมันสวมเข้าที่ห่วงไฟพอดี อีกาถูกไฟไหม้ ร่วงลงมาตรงหน้าฉัตรของพระภิกษุ พระทุกรูปเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ไฟที่ติดที่ห่วงฟางแล้ว ลอยไปในอากาศ อีกาบินมาเอาหัวเข้าไปในห่วงฟางพอดี พระท่านคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องบังเอิญ หรือมีสาเหตุอยู่เบื้องหลัง จึงเก็บความสงสัยไว้ เพื่อไปถามพระพุทธเจ้า เพราะ องค์ท่านต้องรู้สาเหตุอย่างแน่นอน พระภิกษุกลุ่มที่สองขึ้นเรือสำเภาเดินทางข้ามมหาสมุทร ขณะที่เรือแล่น ไปถึงกลางมหาสมุทร เรือแล่นไปอยู่จุดที่ไม่มีลม ไม่ว่าทุกคนจะทำอย่างไร เรือก็ไม่ขยับเลย ผ่านไป1วันก็แล้ว2วันก็แล้ว จึงปรึกษาหารือกันว่าเราจะทำอย่างไรกันต่อไป ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราต้องตายกันแน่ ทุกคนบนเรือจึงคิดว่าต้องมีตัวกาลกินีอยู่บนเรืออย่างแน่นอน จึงคิดหาวิธีกำจัดตัวกาลกินีออกไปจากเรือ ทุกคนได้มีมติให้จับสลากขึ้น สำหรับคนบนเรือ มีใบหนึ่งเขียนคำว่า กาลกินี และให้ทุกคนบนเรือจับสลาก ซึ่งพระภิกษุก็ต้องจับด้วยเช่นกัน ปรากฏว่า ภรรยาสาวที่เจ้าของเรือรักมาก จับได้สลากคำว่ากาลกินี ทุกคนจึงมองหน้ากัน เพราะอาศัยเรือเขาเดินทางมา แล้วตกลงกันว่าจะจับสลากใหม่อีกครั้ง จับสลากครั้งที่สอง ภรรยาของเจ้าของเรือก็จับได้ใบกาลกินีอีก ทุกคนก็ขอจับสลากใหม่อีกครั้ง จับใหม่ครั้งที่สาม ปรากฏว่า ภรรยาเจ้าของเรือก็จับได้ใบกาลกินีอีกเช่นเดิม เจ้าของเรือจึงต้องทำตามมติที่ตกลงกันไว้ ด้วยการ ได้จับภรรยาสาวทิ้งลงมหาสมุทร แต่เนื่องจากเจ้าของเรือรักภรรยาสาวมาก ไม่สามารถทนมองดูเธอลอยในมหาสมุทรได้ จึงสั่งให้ลูกน้องให้นำกระสอบทรายผูกคอภรรยา แล้วจับเธอถ่วงน้ำทันที ให้หญิงสาวจมลงในมหาสมุทร ลมที่ไม่พัดมานาน ก็กลับพัด เรือลำใหญ่ที่ไม่ยอมขยับ ก็กลับมาแล่นได้ พระภิกษุทั้งหลายเห็นหญิงสาว จมไปในน้ำต่อหน้าต่อตา แม้จะสงสาร แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ ได้แต่สงสัยว่า นี่เรื่องบังเอิญ หรือโชคชะตาปั้นแต่ง ที่คนคนเดียวจับได้สลากกาลกินีได้ถึง3 ครั้ง แต่ ก็คิดว่า ความบังเอิญไม่มีอยู่จริง จึงเก็บความสงสัยนั้นไว้ เพื่อไปทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระภิกษุกลุ่มที่สาม ได้เดินทางเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ได้เข้าไปพักในถ้ำ เพราะ ในถ้ำนั้น มีที่พักสำหรับทุกคนพอดี และ อากาศก็เย็นสบาย ขณะที่พระภิกษุพักอยู่ในถ้ำ ปรากฏว่า หินก้อนใหญ่ จากไหนก็ไม่ทราบ กลิ้งลงมาปิดปากถ้ำไว้ ชาวบ้าน ได้ทราบข่าวว่า พระติดอยู่ในถ้ำ ได้รวมตัวกันมา7หมู่บ้าน เพื่อ นำหินที่ปิดปากถ้ำออก ทำทุกวิธี ทั้งผลัก ทั้งดัน ช่วยกันทั้งหมู่บ้าน แต่หินก้อนใหญ่ ก็ไม่ยอมขยับสักนิดเลย ผ่านไป 4-5 วัน ชาวบ้าน ได้แต่เสียใจ ที่ช่วยพระไม่ได้ จนกระทั่งวันที่7หินก้อนใหญ่ ที่ชาวบ้านช่วยกันยังไงก็ไม่ขยับ กลับกลิ้งออกไปจากปากถ้ำไปเสียเฉยๆพระภิกษุทั้งหลายหมดเรี่ยวแรงตัวผอมโซ ติดในถ้ำถึง7วัน ไม่ได้ฉันน้ำฉันอาหารเลย หลังจากพักฟื้นตัวแล้ว ทุกรูปได้แต่สงสัยว่า เกิดอะไรขึ้นทำไมพวกเราถึงได้ติดอยู่ในถ้ำนานถึง7วัน แล้วก็เก็บความสงสัยเพื่อไปถาม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระภิกษุทั้งสามกลุ่มได้พบพระพุทธเจ้าแล้ว จึงได้เล่าเรื่องที่ตนสงสัยให้พระพุทธเจ้าฟัง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงมีพระสัมผัสมยุทธตญาณคือญาณอย่างรู้หากพระองค์ปรารถนาจะรู้เรื่องใด ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต ก็สามารถรู้ได้พระพุทธองค์จึงทรงญาณอย่างรู้ตรวจสอบสาเหตุถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ให้พระภิกษุทั้งหลายฟังว่า เรื่องที่หนึ่ง อีกาถูกไฟไหม้ตายกลางอากาศเพราะ ย้อนไปในอดีตชาติ อีกาตัวนี้ได้เกิดเป็นคน ได้เลี้ยงวัวไว้ตัวหนึ่ง แต่วัวตัวนี้เป็นวัวที่ขี้เกียจ จะด่าจะว่าจะเอาไม้ตียังไงมันก็ไม่ยอมทำงาน คนเลี้ยงวัวจึงคิดสอนวัวให้สำนึก จึงเอาฟางมาทำเป็นห่วง แล้วคล้องคอวัว แล้วจุดไฟ เจ้าวัวตกใจมาก วิ่งหนีออกจากคอก เจ้าของวัวไม่อยากเห็นวัวตาย รีบวิ่งไปตาม แต่ก็วิ่งไม่ทัน กว่าจะไปถึงเจ้าวัวก็ถูกไฟคอกตายไปแล้ว เจ้าของวัวเมื่อตายแล้วจากชาตินั้นก็ตกนรกเป็นเวลายาวนานหลายล้านปี พ้นจากนรกมาเกิดเป็นอีกาถูกไฟไหม้ตายแบบนี้7 ชาติแล้วจากเศษกรรมนั้น เรื่องที่สอง ภรรยาเจ้าของเรือเป็นตัวการกินีถูกจับถ่วงน้ำ ย้อนไปอดีตชาติ ภรรยาเจ้าของเรือได้เกิดเป็นหญิงสาวคนหนึ่ง ในชาตินั้นได้เลี้ยงสุนัขไว้ตัวหนึ่ง เจ้าหมาชอบติดตามหญิงสาวไปทุกที่ แต่พวกเด็กหนุ่มได้ล้อเลียนหญิงสาวว่า แม่หมามาแล้ว ไปไหนก็มีแต่หมาตาม เธออายมากที่ถูกพวกวัยรุ่นล้อเลียน แต่ไม่ว่าจะไล่เจ้าหมายังไง หรือจะเอาไม้ตีมันก็ไม่ยอมห่างจากเธอเลย ที่เป็นเช่นนี้ เป็นเพราะในอดีตชาติหมาตัวนี้ เคยเกิดเป็นสามีของเธอมาก่อน หญิงสาวเมื่อไม่สามารถไล่เจ้าหมาไปได้ วันหนึ่ง จึงได้พาเจ้าหมาไปท่าน้ำ เอาถุงทรายผูกที่คอของมัน แล้วจับถ่วงน้ำ ตายจากชาตินั้นแล้ว หญิงสาวตกนรกเป็นเวลายาวนาน เป็นหลายล้านปี พ้นจากนรกแล้วมาเกิดใหม่ ด้วยเศษกรรมนั้น ได้ถูกจับถ่วงน้ำแบบนี้ มา100 ชาติแล้ว ชาตินี้เป็นชาติที่100 เรื่องที่3ติดถ้ำย้อนไปในอดีตชาติ พระภิกษุกลุ่มนี้ได้เกิดมาเป็นเพื่อนกัน ขณะเล่นกันอยู่ ได้เห็นตัวเงินตัวทอง จึงพากันวิ่งไล่จับ พากันเอามาย่างกิน ตัวเงินตัวทองวิ่งหนีเข้าไปซ่อนในจอมปลวก คิดว่าถ้าเอามือล้วงเข้าไป อาจโดนมันกัดได้ จึงช่วยกันเอาดินเหนียวมาอุดทางเข้าทั้งหมดของจอมปลวก แล้วคุยกันว่า เดี๋ยวผ่านไป 2-3 วัน รอให้มันหมดเรี่ยวแรง เราก็จะจับมันไปกินได้โดยง่าย ปรากฏว่าเด็กๆวิ่งเล่นกันจนลืมเรื่องตัวเงินตัวทอง ผ่านไป7 วัน เด็กๆวิ่งผ่านมาทางจอมปลวก จึงช่วยกันเอาดินเหนียวที่อุดไว้ออก เจ้าตัวเงินตัวทองเดินออกมาจากจอมปลวกอย่างหมดเรี่ยวแรง ตัวผอมโซ เด็กทุกคนเห็นเจ้าตัวเงินตัวทอง แล้วเกิดความสงสัย จึงปล่อยมันไป จึงพูดว่า จงไปตามสบายนะ เด็กเหล่านั้นไม่ตกนรก เพราะไม่ได้ฆ่าเจ้าตัวเงินตัวทอง แต่ด้วยเศษกรรมนั้น เด็กๆเมื่อมาเกิดใหม่ ได้เป็นผู้อดข้าว อดน้ำ ตลอด7 วัน มาเป็นชาติที่14แล้ว โยมพี่จึงเห็นแล้วว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องบังเอิญ ล้วนแต่มีเหตุมีปัจจัยมาก่อนหน้านี้แล้วทั้งสิ้น เพียงแต่เรายังระลึกชาติตนเองยังไม่ได้ สรุปได้ว่า ชีวิตของเราขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเอง ไม่มีใครกำหนด ไม่มีใครมาบันดาลอะไรให้เราได้ เราเป็นคนกำหนดชะตาของเราเอง แต่ทุกๆการกระทำของเราจะมีผลเป็นบุญหรือบาป และไม่บุญไม่บาป สิ่งที่ทำแล้วเป็นบุญ คือการทำทาน รักษาศีล สวดมนต์ นั่งสมาธิ สิ่งที่ทำแล้วได้บาป คือการผิดศีลห้าเป็นต้น สิ่งที่ทำแล้วไม่ได้บุญ ไม่ได้บาป คือ เช่น การเดิน นอน กินข้าว และบุญบาปที่เราได้ทำไว้เอง เมื่อถึงเวลาส่งผล ก็จะดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตของเรา ให้เราได้ประสบพบเจอตั้งแต่คน สัตว์ สิ่งของ เหตุการณ์ต่างๆ รวมทั้งการตัดสินใจสำคัญสำคัญของเราด้วย ล้วนมีอำนาจของบุญและบาป คอยบังคับบัญชาเราอยู่อีกที อดีตย้อนไปแก้ไขอะไรไม่ได้ ดังนั้น ตั้งแต่วันนี้เราจึงต้องไม่ทำบาปกรรมเพิ่มอีก รักษาศีลห้าให้ได้ทุกข้อ แล้วหาเวลาทำบุญบ่อยๆ ทั้งทำทาน รักษาศีล และสวดมนต์ นั่งสมาธิ ฟังธรรม เพื่อชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากขึ้น ให้กระแสบุญมากกว่ากระแสบาป จะได้มีสิ่งดีๆ ก็จะดึงดูดเข้ามาในชีวิตมากกว่าสิ่งไม่ดี ชีวิตของเราก็จะเจริญรุ่งเรืองได้ด้วยการกระทำของเราเอง ไม่มีใครมากำหนดให้เราทั้งสิ้น ดังนั้นชีวิตของเราจึงขึ้นอยู่กับกระแสบุญและกระแสบาปที่กำลังมาส่งผลอยู่ตอนนี้ การสวดมนต์ของชาวพุทธเราเป็นการเติมกระแสบุญที่มากและง่ายที่สุดวิธีหนึ่ง เพราะไม่ต้องเสียตังค์ สวดที่ไหนก็ได้ บนรถก็ได้ เด็กๆไม่กี่ขวบก็ยังสวดมนต์ได้ การสวดมนต์ได้บุญมากๆ เพราะมนต์บางบทเป็นธรรมะที่มาจากพระโอษฐ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกคำเลย เช่น บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ถือเป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังปรินิพพานไปแล้ว พระพุทธเจ้าไม่ได้ตั้งใครไว้มาเป็นตัวแทนของท่าน แต่ท่านให้พระธรรม พระวินัยมาแทนตัวท่าน การสวดธรรมจักรจึงถือว่าพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงประทับอยู่ณตรงนั้นเลย ใครที่ได้สวดธรรมจักรเท่ากับกำลังได้รับกระแสบุญจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรงเลย ใครที่สวดธรรมจักรเท่ากับได้บุญอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย กระแสบุญจึงเกิดขึ้นมากมายมหาศาล พี่ๆน้องๆเห็นธรรมะดวงที่มาสวดธรรมจักรอยู่บ่อยๆ ชีวิตจึงมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างเห็นได้ชัด เพราะกระแสบุญที่เกิดจากการสวดธรรมจักรในปัจจุบันนี้นั่นเอง ดังนั้นเราจะหมั่นสวดมนต์เพื่อเป็นการเติมกระแสบุญให้กับชีวิตเรานะคะ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน แหล่งที่มาข้อมูลนี้ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้เรียบเรียงเรื่องราวดีๆนี้ไว้ วันนี้เราได้นำเรื่องราวมาเผยแผ่ ส่งต่อการให้ทำเป็นทาน ให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชม ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ